ดูแน่มุมเนี้ยเสียกูทุกรายอ่ะเห็นไหมเดินลงมาแล้ว ดูยิงหัวโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ หนึ่งหัวแค่นั้นแหละ มีอีกไหม ไม่มี สองหัว สามหัว สี่หัว มีแค่นี้เหรอวะ ที่มึงอ่ะ เฮียกูแบบ
哎，
เฮ้ย
别打我呀！
มาถึงก็ฟันกันเลย ผมไปดูซิมเพิลวันแล้วแบบ
走啊！
哎呀，被我闪了还能打死我？
มีไฟเล่นจัดอะไปดูซิมเพิลวันมา อุ้ย
他好像怪呀他。
อุ้ย อุ้ยเฮียแล้วเนี่ย
他都被我闪了，还能一下把我弄死。
โปอะ เฮ้ยพวกมึงเก่งมากเลยวะ วะ มันใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยจีนแบบ แปลกๆอ่ะ โอเค มันโดนแฟลชแล้วเมื่อกี้ โอ้ยไอ้ส้นตีนเอ้ย มึงเห็นไหมว่ากูเดินมาเอเนี่ย Counter-terrorists win.
人在下，人在下。
我看这个过道，我看这个过道。
เสร็จกูหมด ถ้าเดินมาซ้ายเนี่ย สวย กูเก็บหมดอะ
哎呦，这哪打的过？
เอาไปก่อนหนึ่งตัว
个，还有一个，还有一个。
เอาไปก่อนสองตัว เอาไปก่อนสามตัว
从下边进啊，打 B 啊，对 B。
他瞄着我感觉。那个。
掉。
好。
ยิงกูทำส้นตีนอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
下包下包下包，来 B 下包，来 B 来B 下包，来 B 下包，来 B。
包不在我这，包不在我这。
แค่นั้นน่ะ อย่าแบบทำทรงลีลาเข้าใจไหม อย่าทำอะไรที่กูไม่ชอบแค่นั้นแหละเฮีย ยืนบังทำเฮียอะไรไอ้สัส สมหน้า แค่นั้นนะ พูดเหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้สัส มันไส้สัตว์ มันไส้ไม่ต้องมีมันเนี่ยบอมอะไอ้เหี้ย ฮะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย What the hell เหมือนกูได้ยินเสียงใคร เดินลงมาฝั่งนี้ จริงๆนะ เฮ้ย เฮ้ย ไอเด็กคนนี้ เฮ้ย เอ้ย บอกแล้วว่าไม่อยากจะโชว์นะเดี๋ยวพวกไก่นี่มันเลียนแบบ กูไม่เคยเห็นสเต็ปการเล่นอย่างนี้มาก่อน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอา
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, no, no.
แต่ว่า กูไม่ชอบเลยที่มันมีโปรมาอยู่ในทีมกูเพราะงั้น ใช่ครับทุกคน ผมจะ report มันนะ แฮกการเล็งยิงโอเค เปิดไม้ด่ามันไหมทุกคน
你断一个我看一下。
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ useless
不装。
พู พู แฮกเกอร์ fuck you นี่แล้วเราก็ปิดไมค์อันนี้คือ step ที่ถูกต้องนะ
没钱。
ประมาณนี้ เราจะไม่สนับสนุนนะฮะ กูยิงมันเลยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวกูเล่นโปรเลยไอ้สว่างเนี่ย ไม่รอดหรอกเหี้ย ไอ้โปรโง่ เอวเคสไปดิมึง โอ้ เหี้ยโปรแม่งสว่างว่ะ ดูดิ เหี้ยโปรแม่งสว่างเกิน ต้องรีบจบเกมนี้สงสารฝั่งนู้นนะครับต้องรีบจบเกมนี้ เดี๋ยวกูแก้แค้นให้พวกมึงเอง กูเอา ไฟแบบเผามัน ไอ้แฮกเกอร์โง่เนี่ย โอ้ลายสวยซะด้วย เฮ้ยลายสวยวะ ติ๊กเกอร์อะไรวะที่มันเอามาติด โอ้ โอ้ โอ้สวยตัวนี่ เผาแม่งไอ้เหี้ย โดนย่างไปซะไอ้สัตว์ โดนแฟดกูไปดิ เหี้ย เอมเฮียอะไรกูบอกว่ามันเป็น แฮกเกอร์ โอ้ ได้ดูจอไหมควาย นี่
Laying down smoke.
แฮกเกอร์สว่าง
Move it, son. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Flashbang.
หยุดนะ ไม่
Nice work.
ดูดิมันคิว35ตัว ใช่ที่ไหนอะ โคตรสว่าง report แม่งไอ้เหี้ย หน้าหีเนี่ยชื่อเนี้ย เลขเนี้ยมึงไป report มันเลย ขยะสังคมเกมนะ จะได้เอามันออกไป ก่อนไป report ไปอีกหนึ่ง นะรูปแบบการเล็งยิง